ทุกวันนี้อย่างผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินเนี่ยผมว่าเป็นการรักษาง่ายครับไม่ยากเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยเขากินยาเขาเรียกว่ายากระทุ้งพิษ
อืม
ยากระทุ้งพิษออกมา ยาที่แพทย์แผนไทยใช้เขาเรียกว่ายาประดงครับ ยาประดงมีตั้งหลายตัวของตำรายาไทยเนี่ยกินแล้วกระทุ้งสมัยก่อนกินกระทุ้งทีเดียวเนี่ย
ตำรับ ออกหมดเลย
ผื่นมันจะออกหมดมันจะออกผื่นอะไรเต็มตัวเลยสักพักมันก็หายแต่ทุกวันนี้พิษมันเยอะคุณกระทุ้งทิ้ง3
อ่ะ
รอบ 4 รอบมันยังไม่หมดเลย บางคนใช้ระยะเวลาเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นเวลามาหาผมเนี่ยสิ่งที่ผมแก้เนี่ยผมแก้กันตรงที่ว่าคุณต้องล้างพิษทำไมคุณต้องล้างพิษผมจัดว่าองค์รวมของธรรมชาติเนี่ย
ครับ
มันอยู่3ตัวฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม
เหมือนตำราของพุทธเลยฮะพุทธเจ้าบอกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ดีครับ ครับ
เหมือนกันครับเราเกิดขึ้นอะไรฮะเรากินอาหารเข้าไป
ครับ อืม
เวลากินอาหารเข้าไปเราเคี้ยวให้ละเอียดการเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันจะทำให้ในสมองเราเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนที่มันตรงกับอาหาร
ครับ อืม
เคี้ยวอย่างละเอียดแต่ทุกวันนี้มันเคี้ยวละเอียดเนี่ย กลืนเข้าไปกลายเป็นภาระของกระเพาะอาหาร
ครับ
ไม่พอคุณกินน้ำระหว่างอาหารคุณไม่ได้ช่วยอะไรกับการกินของคุณเลย
อืม
คุณมีแต่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปสิ่งที่คุณใส่เข้าไปกลายเป็นสารพิษทั้งนั้นเลยคุณใส่เข้าไปมีแต่เนื้อสัตว์มีแต่แป้งขัดขาเข้าไปกลายเป็นกระเพาะอาหารคุณย่อยไม่ได้ก็มีปัญหาอีกและการดูดซึมของคุณมันก็เสียการตั้งอยู่ก็คือการดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยง
ครับ
เซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา
ครับ
ที่ปรากฏว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายเราต้องกินอะไรย้อนกลับมาที่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์กินพืช
ครับ
คุณกินแต่แป้งขาว คุณ
กินแต่เนื้อสัตว์
กินแต่เนื้อสัตว์คุณไม่ได้กินอาหารอะไรที่ไปเอื้อมหน่วยต่อลำไส้ของคุณเลยลำไส้ของคุณยาวประมาณ10 เมตรนะจากเนี่ยไปถึงกำแพงเป็น10 เมตรถ้าคุณก็ผ่าลำไส้ออกมาเนี่ยคลี่ออกมาเนี่ยมันใหญ่เท่ากับสนามเทนนิสนะ2 สนาม เพราะนั้นลำไส้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเวลามาหาผมผมบอกว่า คุณต้องไปจำกัดเกี่ยวกับเรื่อง
การรับประทานอาหาร
ที่ปากคุณเลย
อืม
และเรื่องอาหารที่คุณกินเข้าไปเลยย่อยเสร็จแล้วคุณต้องดูดซึมของดีเข้าไป
ครับ ครับ
และคุณต้องขับถ่ายออกไป สังเกตไหมครับว่า แพทย์องค์รวมของอินเดียของจีนของไทยเนี่ยเขาจัดยาให้คุณกินอะไรฮะให้คุณขับถ่ายออกไปให้หมดครับ
อืม
ของผมเลยมีการอะไรฮะดีท็อกครับ
ดีท็อก เพราะว่าอย่างที่พี่รุธบอกอย่างที่คุณเป็นมาโดยส่วนใหญ่บางคนท้องผูกอีก
ใช่ครับ
3 วัน4วันบางคนเป็นอาทิตย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพิ่งจะมาถ่ายสักครั้งหนึ่งพี่รุธเลยบอกว่าทำเลยครับทำดีท็อกซึ่ง พี่รุธก็ทำมาแล้วเกือบ20ปีได้แล้วนะเกือบ20ปีได้แล้วนะเฉพาะของตัวพี่รุธเองเนี่ยเกือบ20ปีนะครับ